เจริญธรรมท่านสาธุชนพุทธบริษัทที่รักทุกท่าน วันนี้ได้มีโอกาสมาอัดเทป เนื่องใน ความคำปรารภที่จะกล่าวหรือว่าเล่าเรื่องเปรต เผยแผ่ออกไปเพื่อจะเป็นอุทาหรณ์สอนใจกับลูกหลานชาวบ้าน พุทธบริษัทที่รักทุกท่านให้ได้รับทราบ อย่างน้อยๆก็จะได้เป็นข้อคิดสะกิดใจตักเตือนสติของตนว่าจะทำพูดคิดอะไรก็อย่าผิดพลาดไปอย่าตกเป็น ทาสอย่าอยู่ในอำนาจของอารมณ์จนพาตนให้ละคนปนเปื้อนไปกับ กายทุจริตวาจาทุจริตหรือใจทุจริต เพราะความทุจริตทั้งหลายเป็นเหตุปัจจัย ที่ทำให้ ท่านผู้นั้นต้องไปสู่อบาย ในที่สุดก็คือต้อง ตกนรกหมกไหม้แล้วก็มาสู่ความเป็นเปรต งั้นวันนี้ก็ขอนำเอาเรื่องแรกก็คือเรื่องเปรตของพระเจ้าพิมพิสารมาเล่าสู่กับท่านผู้ฟังทั้งหลายได้สดับตรับฟัง ความก็มีอยู่ว่า ครั้งหนึ่งสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยที่พระองค์ทรง ประทับอยู่ณเวรุวันมหาวิหารณกรุงราชคฤห์ พระองค์ทรงปรารภถึงบุตรเศรษฐีผู้ตายไปเป็นเปรตให้เป็นต้นเหตุ มีความว่าณกรุงราชคฤห์เนี่ยมีเศรษฐีผู้หนึ่งเป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มากมีบริวารมาก มากจนได้นามว่ามหาธนเศรษฐีทีเดียว ไอ้คำว่ามหาธนเศรษฐีก็คือเศรษฐีผู้มีทรัพย์อันมั่งคั่งมากมายมหาธนเศรษฐีเนี่ยมีบุตรชายอยู่คนเดียว จึงเป็นที่รักใคร่ของเศรษฐีและภรรยาเป็นอันมากทั้งสองเนี่ยเฝ้าทนุถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงดูบุตรชายอย่างชนิดที่ยุงมิให้แตะลิ้นมิให้ไต่ ไรมิให้ตอม เท้าก็มิให้ติดแผ่นดินหรือแตะแผ่นดิน แม้แต่ธุลีก็ไม่ยอมให้เปื้อนมลทินใดๆก็ไม่ให้มากล้ำกลายแตะต้อง บุตรของตนต้องไม่มัวหมองเพราะธุลีมลทินใดๆคือต้องมีคนเฝ้าทั้งเช้าและเย็น ครั้นบุตรชายของเศรษฐีนั่นเจริญวัยบิดามารดาก็คิดว่า เราทั้งสองเนี่ยมีทรัพย์สินมากมายมหาศาล ถึงลูกเราจะหยิบฉวยเอาไปใช้สักวันละประมาณ1,000 กหาปณะ1 กหาปณะนี่ก็เท่ากับเงิน4 บาท 1,000 กหาปณะก็คือประมาณ 40,000 บาท หยิบไปใช้วันละ 40,000 บาทเนี่ยสิ้นระยะเวลาไปสัก100 ปีทรัพย์ของเราก็ยังไม่รู้จักหมด เศรษฐีทั้งสองผัวเมียก็คิดกันว่าแล้วประโยชน์อันใดเล่าที่เราจะเสือกใสไล่ส่งให้บุตรของเราต้องไปศึกษาเล่าเรียนให้ได้รับความยากลำบาก สองสามีภรรยาผู้เป็นเศรษฐีคิดดังนี้แล้ว ก็มิได้ส่งบุตรชายของตนไปศึกษาหาความรู้ ได้คิดว่าไปศึกษาวิชาก็เพื่อจะนำมาแสวงหาทรัพย์ แต่เวลานี้ทรัพย์เราก็มีมากมายจนใช้ไม่หมด แล้วจะยังไปแสวงหาอีกทำไม สุดท้ายก็ไม่ได้ส่งบุตรชายไปเรียนวิชาความรู้ใดๆ ได้แต่ปล่อยให้บุตรชายเที่ยวเล่นซุกซนไปตามประสาเด็กๆ ครั้นเมื่อบุตรของผู้เป็นเศรษฐีเติบโตเป็นหนุ่ม บิดามารดาก็ไปขอกุมารี ผู้เป็นบุตรสาวของพราหมณ์มหาศาล ผู้เจริญด้วยชาติตระกูล มีรูปโฉมสคานตรา เพียบพร้อมไปด้วยจริยา กิริยามารยาท แต่ขาดธรรมก็คือ ไม่มี ความกตัญญูรู้คุณ ไม่มีคุณธรรม บุตรชายเศรษฐีนั้นได้อยู่กินร่วมกับกุมารีนั้น เวลาต่อมาต่างฝ่ายต่างก็มัวเมาประมาท ตกเป็นทาสของกามคุณทั้งห้ามีรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเป็นต้น หนุ่มสาวทั้งสองเนี่ยมิเคยรักษาศีลมิเคยบริจาคทานมิเคยบำเพ็ญภาวนาใดๆเลย ความดีงามใดๆที่คนทั้งหลายเขาเลือกหาจัดสรรคิดจะทำ คนทั้งสองนี่ก็หาได้คิดทำไม่ อีกทั้งยังตั้งข้อรังเกียจต่อสมณะชีพราหมณ์ทั้งปวงด้วย ต่างพากันใช้จ่ายทรัพย์ที่มีเพื่อบำรุงบำเรอตนแต่ถ่ายเดียว มิเคยเหลียวแลดูความทุกข์ยากของเพื่อนมนุษย์ แถมยังดูถูกเหยียดหยามต่างๆนานา การต่อมาเนี่ยบิดามารดาก็ถึงแก่การกริยาก็คือตายลง บุตรเศรษฐีพร้อมภรรยาแทนที่จะบังเกิดธรรมสังเวชสลดใจ กับยิ่งมัวเมาประมาทใช้จ่ายทรัพย์ที่มีอย่างฟุ่มเฟือย จนในที่สุดทรัพย์สมบัติมหาศาลที่บิดามารดาทิ้งไว้ก็ต้องหมดไป เมื่อหมดไปแล้วจะทำยังไงก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินของคนอื่นเข้ามาเลี้ยงชีพ ไอ้ครั้นจะคิดทำมาหากินก็ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรกินเพราะไร้วิชา กู้มามากๆเข้าเจ้าหนี้เขาก็มาทวง เมื่อไม่มีทรัพย์จะใช้หนี้บุตรเศรษฐีและภรรยาจึงต้องยกบ้านและสมบัติที่มีให้แก่เจ้าหนี้ทั้งปวง คนทั้งหลายที่มาทวงหนี้ก็รับเอาบ้านเอาที่ดิน จากบุตรเศรษฐีไปเสียจนสิ้น แล้วตนกับภรรยาจึงชวนกันไปอาศัยนอนตามโรงทานหรือศาลาพักร้อนริมทาง ทั้งสองต้องซัดเซพเนจรรอนแรมเที่ยวขอทานเลี้ยงชีพไปวันๆ ต้องได้รับความยากลำบากทุกข์ยากเหลือแสน เหตุเพราะขออาหารจากใครๆก็ไม่อยากจะให้กิน ด้วยเป็นเพราะตอนที่ตนร่ำรวยก็ชอบที่จะดูถูกเหยียดหยามแก่คนที่ต่ำกว่า ครั้นเมื่อถึงเวลาตกต่ำแล้งแค้น เลยมีแต่คนจ้องดูแคลนไม่ให้อาหาร ในเวลานั้นเนี่ยมีโจรอยู่กลุ่มหนึ่ง เดินทางผ่านมาเห็นเข้า คือเห็นสองสามีภรรยา มานั่งมานอนอยู่ที่ศาลาพักร้อน จึงกล่าวแก่สองสามีภรรยาผู้เป็นบุตรเศรษฐีว่า เจ้ายังหนุ่มยังแน่นยังมีกำลังวังชาแข็งแรงเหตุใดจึงทำตนเหมือนคนพิการขาดมือขาดเท้าเที่ยวขอทาน มาเถิดสหาย จงมาร่วมกับพวกเราเที่ยวลักขโมยปล้นสะดมฉกชิงทรัพย์ของผู้คนทั้งหลายกันเถิด จะได้ทรัพย์มาพอเลี้ยงชีพได้เจ้ามัวแต่ขอทานเขาอยู่เช่นเนี้ย คงมิอาจจะหาอาหารเลี้ยงชีพได้หรอก ฝ่ายบุตรเศรษฐีพอจึงกล่าวขึ้นว่า พี่ชาย ข้าพเจ้าเนี่ยไม่รู้จักวิธีลักขโมยข้าพเจ้าคงทำตามที่ท่านแนะนำมิได้ กล่าวฝ่ายพวกโจรเมื่อได้ฟังบุตรเศรษฐีพูดเช่นนั้นจึงกล่าวว่าสหาย ไม่เป็นไรหรอก เรื่องวิธีลักขโมยปล้นสะดมน่ะเดี๋ยวพวกเราจะช่วยสอนให้ ขอให้สหายและภรรยาเนี่ยจงตามพวกเรา แล้วก็ทำตามเราสอนก็แล้วกัน เมื่อบุตรเศรษฐีและภรรยาตามพวกโจรไปแล้ว ต่อมาก็พากันออกไปชิงทรัพย์ในบ้านหลังหนึ่ง พร้อมทั้ง พวกโจรก็มอบไม้กระบองให้แก่บุตรเศรษฐีแล้วกล่าวว่า สหาย เมื่อพวกเราเจาะฝาเรือนเข้าไปในบ้านนะ เจ้าจงยืนดักรออยู่หน้าประตูบ้าน ถ้ามีเจ้าของเรือนหรือเจ้าของทรัพย์หรือเจ้าของบ้านเนี่ยวิ่งออกมาทางประตู เจ้าจงตีมันด้วยไม้กระบองนี้ให้ตาย จะได้ไม่ไปแจ้งความแก่พระราชาว่าพวกเรามาปล้นเอาทรัพย์ไป บุตรเศรษฐีเนี่ยเป็นคนขาดปัญญา ไม่รู้ว่าทำสิ่งใดมีสาระหรือไม่มีสาระ จึงทำตามคำสอนของพวกโจร ยืนถือไม้กระบองคุมเชิงอยู่ที่ปากประตูเรือนอยู่เช่นนั้น กล่าวฝ่ายพวกโจรเมื่อเจาะฝาเรือนเข้าไปในเรือนได้แล้ว จึงไล่เก็บข้าวของทรัพย์สมบัติใส่ถุงแบกหนีออกไปทางช่องฝาเรือนที่ตนเจาะเข้ามา ขณะนั้นเนี่ยเจ้าของบ้านเจ้าของทรัพย์ ตื่นขึ้นมาได้ยินเสียงพรงเพลงเค็งครังก็ทราบว่าโจรเข้ามาลักขโมยทรัพย์ก็พากันเอะอะโวยวาย กลัวภัยก็หนีออกมาทางประตูบ้าน บุตรชายเศรษฐีผู้ริเป็นโจรใหม่ๆเมื่อเห็นผู้คนวิ่งสวนออกมาทางประตูบ้านก็ใช้ไม้กระบองที่โจรมอบให้ทุบตีเจ้าของบ้านหรือว่าบุคคลที่วิ่งออกมาจากประตู แต่เนื่องจาก ตัวเองเป็นโจรอ่อนหัดกำลังวังชาก็น้อยเพราะกินข้าวมาไม่ค่อยจะดีคือข้าวปลาอาหารก็อดอยากมาหลายมื้อ แถมยังไม่รู้ศิลปะวิทยาการป้องกันตัวใดๆก็ฟ้าไม้ได้แต่ปลาย ไล่ตีซ้ายขวามั่วอีตัวไป ในที่สุด เจ้าของทรัพย์เนี่ยมีกำลังมาก มีคนหลายคน โจรมือใหม่สู้แรงไม่ได้จึงถูกจับและประชาทัณฑ์ พร้อมกับนำไปถวายพระราชา คนทั้งหลายผู้เป็นเจ้าของทรัพย์และชาวบ้านเมื่อนำเอาโจรหัดใหม่ไปฟ้องไปถวายพระราชาก็กล่าวโจทก์ฟ้องว่าคนผู้นี้เป็นโจรมาลักทรัพย์ภายในเรือนของตน พระราชาครั้นเมื่อไต่สวน เป็นที่ทราบแน่ชัดแล้วว่า คนผู้นี้ ดำริคิดคดสมคบกับบุคคลเป็นโจรปล้นทรัพย์คนอื่นในเรือน จึงทรงลงพระอาญาด้วยการมีรับสั่งให้อมาตย์นำบุตรเศรษฐีผูกเครื่องจองจำ แล้วให้สวมคอด้วยพวงมาลัยดอกไม้แดงทาศีรษะด้วยขี้อูฐพร้อมทั้งนำตะเวนบกตะเวนน้ำตีฆ้องร้องประจานไปทั่วพระนคร เมื่อถึงเขตที่ประหารนอกเมืองก็ให้ตัดหัวเสียประจานเสียจะได้ไม่เป็นเยี่ยงอย่างกับผู้คนทั้งหลาย ตอนต่อมาในขณะที่ขุนทหารเนี่ยนำลูกเศรษฐีผู้บัดนี้กลายเป็นโจรเสียแล้วถูกเครื่องพันธนาการร้อยลัด ถูกบรรดาทหารเฆี่ยนตีด้วยแส้และหวาย ผ่านมากลางเขตบ้านตะเวนบกตะเวนน้ำมาถึงกลางเขตตำบลบ้านกลางชานเมือง กลางใจกลางเมืองผู้คนชนทั้งปวงก็พากันออกมามุงดูส่งเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่อึงมี่ ครานั้นเนี่ยมีหญิงงามเมือง ก็คือโสเภณีเนี่ย ผู้หนึ่งมีนามว่าสุรสา นางได้ยินเสียงหมู่ชนก้นด่าวิพากษ์วิจารณ์อยู่เซ็งแซ่นางจึงชะโงกหน้ามาดูจากบานหน้าต่างของปราสาท ที่นางและมารดาพร้อมบริวารอาศัยอยู่ นางได้แลเห็นบุตรเศรษฐีถูกเฆี่ยนตีประชาทัณฑ์เช่นนั้น ก็เกิดใจเมตตาการุณได้คิดว่า เคยรู้จักคุ้นเคยกันมาแต่เก่าก่อน นางจึงได้นำเอาขนมสด4 ก้อนพร้อมทั้งน้ำดื่ม เดินทางไปให้แก่บุตรเศรษฐี ผู้เป็นโจรที่โดนจับประชาทัณฑ์ พร้อมทั้งยังช่วยขอร้องต่อขุนทหารผู้ควบคุมว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ขอได้โปรดกรุณาให้เวลาแก่บุรุษผู้ควรรับโทษานุโทษผู้นี้ได้มีโอกาสหยุดพักกินขนมสดและดื่มน้ำเสียก่อนเถิด ไหนๆเขาก็มิได้มีโอกาสจะดื่มแต่กินได้อีกต่อไปแล้ว ฝ่ายผู้คุมพอได้ฟังดังนั้น จึงเกิดจิตเมตตาการุณสงสารอนุญาตให้บุตรเศรษฐีนั้นหยุดพักกินน้ำและขนมสด ในเวลาเดียวกันนั้นเนี่ย พระโมคคัลลานะเถระเจ้า แลเห็นด้วยทิพจักษุว่า บุตรเศรษฐีผู้นี้จะมาตายเสียวันนี้เขายังไม่เคยทำบุญสุนทานอะไรใดๆมาเก่าเลย ตั้งแต่เกิดมาก็มีแต่ทำบาปอกุศลกรรม เมื่อตายไปเนี่ยจะไปบังเกิดในนรกหมกไหม้ตกอยู่ในอบายภูมิ พระมหาเถระจึงมีใจการุณคิดว่าถ้าเราไปอยู่ณ ที่ตรงนั้นเนี่ย บุตรเศรษฐีผู้นี้เมื่อแลเห็นเราก็จะถวายขนมสดและน้ำดื่มนั้นแก่เรา เมื่อเรารับประทานของเขาแล้วคือรับเอาของของเขามาแล้วเมื่อถึงคราวที่เขาตายไปจะได้ไปเป็นเกิดเป็นลูกเทวดา คิดดังนี้พระเถระก็เลย เหาะไปในอากาศ มาปรากฏตรงหน้า ต่อ บุตรเศรษฐี ขณะที่นางสุรสานำเอาขนมสดและน้ำมอบให้แก่นักโทษผู้กำลังจะโดนประหารพระโมคคัลลานะ ก็ปรากฏอยู่ตรงหน้าบุตรเศรษฐีผู้เป็นนักโทษประหาร เมื่อได้แลเห็นพระเถระ ซึ่งเป็นผู้รุ่งเรืองด้วยฤทธิ์มีจิตเลื่อมใสยินดี บุตรเศรษฐีนั้นก็คิดว่า พระเถระผู้ดำรงตนที่องอาจสง่างามรุ่งเรืองมากไปด้วยฤทธิ์เห็นป่านนี้เราไม่เคยเจอมาเก่าก่อน จึงเกิดโสมนัสยินดีเลื่อมใสศรัทธา คิดว่า เราควรจะอังคาส ไปเคนขนมสดและน้ำดื่มแก่พระเถระ จะได้เป็นบุญกุศลติดตามตัวไป ด้วยคิดว่าชีวิตเรากำลังจะมอดม้วยเรายังจะมาต้องการประโยชน์อันใดกับอาหารมื้อนี้ เราจะทำให้ขนมสดและน้ำดื่มนี้มีกินไปจนถึงโลกหน้าจะดีกว่า คิดดังนั้นแล้วบุตรเศรษฐีผู้เป็นนักโทษประหารก็ถวายขนมและน้ำนั้นแก่พระเถระ ข้างพระมหาเถระเมื่อได้รับขนมและน้ำนั้นแล้วเนี่ย ก็ลงนั่งในที่นั้นเพื่อจะดื่มและฉันให้บุตรเศรษฐีได้เห็น บุตรเศรษฐีนั้นเมื่อได้เห็นเช่นนั้นก็ยิ่งบังเกิดศรัทธาเลื่อมใสเป็นอันมาก เมื่อกิจการทั้งหลายเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยผู้คุมก็พานักโทษประหารเดินทางเข้าไปสู่ณแดนประหาร ในเวลาขณะนั้นเนี่ยบุตรเศรษฐี ได้รับผลบุญเกิดปิติยินดี จากสิ่งที่ตัวเองได้กระทำมาคือถวายขนมสดและน้ำดื่มแก่พระมหาเถระผู้รุ่งเรืองด้วยฤทธิ์ บุญกุศลอันนั้นทำให้จิตของตนอิ่มเอิบซาบซ่าน จนกระทั่งผู้คุมตัวมาอยู่ ตรงหน้าแดนประหาร อาการอิ่มเอิบซาบซ่านและปิติสุขก็หาได้ลดน้อยถดถอยลงไม่ แม้กระทั่ง นักการผู้จะทำหน้าที่เป็นเพชฌฆาต ลงดาบตัดคอเขา ให้คอขาดจากตัวจิตของเขาก็ยังดื่มด่ำเอิบอาบซึมซาบอยู่ในผลบุญที่ได้กระทำมา ด้วยเดชแห่งบุญที่บุตรเศรษฐีได้กระทำแก่พระเถระก่อนตาย เมื่อตายลงแล้วเนี่ยพลันก็ได้อุบัติเป็นรุกขเทวดาสถิตณอยู่ต้นไทร ที่ขึ้นอยู่ในระหว่างซอกเขาแห่งหนึ่งในนอกกรุงราชคฤห์ ที่จริงเนี่ยบุตรเศรษฐีเนี่ยควรจะมีวาสนาบังเกิดเป็นเทพยดาชั้นสูง เหตุเพราะได้มีโอกาสทำบุญแก่พระมหาโมคคัลลานะเถระผู้รุ่งเรืองด้วยฤทธิ์ แต่ด้วยจิตก่อนตายเนี่ยหวนระลึกนึกรักนางสุรสา ว่า ของที่เราได้มาแล้ว มีโอกาสได้นำมาทำบุญถวายทานแก่พระเถระ ก็เพราะว่าจิตใจที่มากด้วยเมตตาของนาง นางช่างมีจิตใจที่ดีงามเหลือเกินตัวเราช่างมีวาสนาน้อยมิได้มีโอกาสอยู่ทำการอุปการะตอบแทนบุญคุณต่อนาง ด้วยความคิดเหล่านี้จึงทำให้จิตของบุตรเศรษฐีนั้นเศร้าหมองลง จึงได้ไปบังเกิดเป็นเพียงแค่ลูกเทวดาชั้นต่ำๆถ้าบุตรเศรษฐีนั้นจะขวนขวายดำรงตระกูลในเวลาเจริญวัยก็จะได้เป็นเศรษฐีปานกลาง ถ้าขยันประกอบการงานในปัจฉิมวัยก็จะได้เป็นมีโอกาสเป็นเศรษฐีน้อย แต่ถ้าได้บวชในปฐมวัยก็จะได้เป็นอรหันต์ ถ้าบวชในมัชฌิมวัยก็ได้บรรลุพระสกทาคามี หรือไม่ก็เป็นพระอนาคามี แต่ถ้าบวชในปัจฉิมวัยก็จะได้บรรลุพระโสดาบัน นี่เพราะเขาคบคนพาลจึงกลายเป็นนักเลงผู้หญิงนักเลงสุรานักเลงการพนัน ชอบประพฤติทุจริตผิดศีลเสมอ ไม่เคารพผู้ใหญ่จนเป็นเหตุให้ทรัพย์ทั้งหลายพินาศเสียหายจนสิ้น แม้แต่ชีวิตก็ไม่เหลือ การต่อมาเนี่ยนางสุรสาได้มีโอกาสไปเที่ยวเล่นนอกเมืองซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งภูเขาอันต้นไทรใหญ่ขึ้นอยู่ และณต้นไทรใหญ่นั้นยังเป็นที่สถิตของรุกขเทวดา บุตรเศรษฐี รุกขเทวดานั้นเมื่อได้เห็นนางสุรสาจึงจำได้บังเกิดความพึงพอใจต่อนาง จึงบันดาลให้มืดไปทั่วทั้งภาคพื้นปฐพี แล้วรุกขเทวดานั้นก็มานำเอาตัวนางสุรสา ไปสู่ยังวิมานอันเป็นที่อยู่ของตนบนต้นไทรใหญ่นั้น แล้วเล่าเรื่องแต่หนหลังให้นางสุรสาได้ทราบ มนุษย์และเทวดาทั้งสองจึงอยู่ร่วมกันจนสิ้นตลอดระยะเวลา7 วัน กล่าวฝ่ายมารดาของนางสุรสา เมื่อเห็นว่าบุตรีของตนหายไป จึงได้ออกตามหาไปในที่ต่างๆด้วยความอาลัยรักในบุตรีของตน จนสิ้นเวลาไป7 วันก็ยังมิอาจพบบุตรของตนได้ จึงนั่งลงร้องไห้อยู่ข้างทางที่ผู้คนสัญจรไปมา คนทั้งหลายจึงพากันไปสอบถาม พอรู้ความก็บังเกิดความสงสารแต่ก็สุดปัญญาที่จะช่วยนางผู้เฒ่าได้ จวบจนเวลาล่วงเลยไปมีชายผู้หนึ่งเดินทางผ่านมาเห็นเข้า จึงชักชวนยายผู้เฒ่าให้เข้าไปเฝ้าอภิวาทพระมหาโมคคัลลานะณเวรุวนาราม เพื่อขอให้พระเถระผู้มากไปด้วยฤทธิ์พิจารณาช่วยเหลือ ครั้นพระมหาเถระโมคคัลลานะ ได้ทราบจึงกล่าวแก่มารดาของนางสุรสาว่า นับแต่นี้ไปอีก7 วัน พระบรมสุคตเจ้าจะทรงแสดงธรรมที่เวรุวันมหาวิหาร ขออุบาสิกาจงเดินทางมาสดับพระสัจธรรมนั้น แล้วอุบาสิกาก็จะได้เห็นนางสุรสาบุตรีของตนปรากฏตัวอยู่นอกที่ประชุมนี้ เวลาร่วงเลยผ่านมาครบ7 วัน นางสุรสาจึงได้กล่าวแก่รุกขเทวดานั้นว่า นับตั้งแต่ข้าพเจ้ามาอยู่ในวิมานของท่าน ก็สิ้นเวลาไป7 วันแล้ว บัดนี้ข้าพเจ้ารู้สึกเป็นห่วงมารดาของข้าพเจ้า ถ้ามารดาออกตามหาคงต้องได้รับความยากลำบาก ทุกข์มากเป็นแน่ ขอท่านจงนำข้าพเจ้ากลับไปส่งแก่มารดาเถิด รุกขเทวดานั้นได้ฟังก็มีจิตอาวรณ์ แต่ก็สุดที่จะหักห้าม คำขอร้องของนางสุรสาได้ จึงได้จำใจต้องนำพานางสุรสาไปส่งแก่มารดา ในขณะที่พระบรมศาสดาทรงแสดงธรรมอยู่ณเวรุวันมหาวิหาร รุกขเทวดาก็นำพาเอานางสุรสาไปส่งณ เวรุวันมหาวิหาร นางสุรสายืนอยู่นอกที่ประชุมพร้อมกับรุกเทวดาแต่ไม่มีใครมองเห็นรุกเทวดาเห็นแต่นางสุรสา ชนทั้งหลายเมื่อเห็นนางสุรสามาปรากฏยืนอยู่จึงพากันซักถามนางว่า เจ้าไปไหนมา มารดาของเจ้ากำลังโศกเศร้าทุกข์ร้อน ดูคล้ายจะเป็นบ้า ทำไมเจ้าถึงทำเหตุชิบหายให้เกิดขึ้นแก่ตนเช่นนี้ นางสุรสาจึงเล่าแก่ชนทั้งหลายให้ได้ฟังว่า ข้าพเจ้าไปอยู่กับลุกขเทวดาผู้เป็นบุตรเศรษฐีมา ชนทั้งหลายพอได้ฟังต่างก็ส่ายหน้าแสดงกริยาอาการไม่เชื่อ แล้วกล่าวว่าไม่จริงหรอก เจ้ากำลังพูดโกหก บุตรเศรษฐีนั่นน่ะเป็นผู้มีความประพฤติชั่ว มีกิริยาอาการวาจาชั่วช้าลามก มีบุญอันใดที่จะเป็นเหตุให้บังเกิดเป็นลุกเทวดา นางสุรสาจึงกล่าวขึ้นว่า บุตรชายเศรษฐีแม้นจะทำทุจริตทั้งกายวาจาใจ แต่ก่อนตายเมื่อข้าพเจ้านำขนมสดและน้ำดื่มไปให้เขากินก่อนตายเขากลับไม่ยอมกิน แต่มีศรัทธาบริจาคขนมสดและน้ำดื่มนั้นถวายแก่พระเถระเจ้าโมคคัลลานะผู้เรืองฤทธิ์ ด้วยกุศลกรรมดังกล่าวจึงทำให้เขาไปบังเกิดเป็นรุกขเทวดา ชนทั้งหลายพอได้ฟังนางสุรสาเล่า ต่างก็พากันเปล่งสาธุพร้อมกัน ในขณะที่บังเกิดความเลื่อมใสมหัศจรรย์ใจปิติโสมนัสเป็นที่ยิ่ง แล้วก็พากันกล่าวชื่นชม จนกลายเป็นความโกลาหลว่าโอ้ช่างมหัศจรรย์จริงหนอ โอ้ช่างมหัศจรรย์จริงหนอ พระสมณะศากยบุตรช่างมีคุณวิเศษจริงหนอ พระอรหันต์ของพระผู้มีพระภาคช่างเป็นเนื้อนาบุญอันเยี่ยมยอดของโลกจริงหนอ แม้แต่คนทุจริตเข็นใจน้อมถวายเครื่องสักการะเพียงเล็กน้อย ก็ยังเป็นผลส่งให้ไปบังเกิดเป็นเทวดา ช่างประเสริฐจริงๆหนอสาธุสาธุ บรรดาภิกษุทั้งหลาย ที่กำลังนั่งเตรียมรอสดับตรับฟังพระสัจธรรมจากพระผู้มีพระภาค พอได้ยินเสียงมหาชน เป็นโกลาหลอยู่นอกที่ประชุมเช่นนั้น จึงนำความที่ได้สดับเอาไปกราบทูลถามพระบรมสุคตเจ้า องค์สมเด็จพระบรมสุคตเจ้า เมื่อได้สดับตรับฟังคำถามของภิกษุทั้งหลายแล้วจึงมีพุทธฎีกาตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การที่บุคคลมาถวายทานแก่พระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ย ถือว่าประเสริฐแล้ว พระอรหันต์เปรียบดุจดังเนื้อนาผู้ถวายทานทั้งหลายประดุจดังชาวนา สิ่งของที่ควรถวายทั้งปวงเปรียบประดุจดังพันธุ์พืชที่จะปลูกลงบนเนื้อนา เมื่อชาวนาปลูกพืชพันธุ์ดีลงบนเนื้อนาที่ดีพร้อมทั้งดูแลรักษาอย่างดี หมายถึงมีศรัทธาย่อมเป็นที่มุ่งหวังได้ว่า พืชพันธุ์นั้นๆย่อมเจริญเติบโตดีผลก็ย่อมออกมาดี ผลของพืชนั้นหมายถึงบุญที่ได้ย่อมเป็นประโยชน์แก่ผู้ให้ผู้ถวายผู้บริจาคผู้อุทิศ และยังเป็นประโยชน์แก่เปรตทั้งหลายแก่หมู่ญาติทั้งหลายผู้ล่วงลับไปแล้ว เมื่อผู้ให้ทานผู้ถวาย หรือชาวนาผู้ปลูกพืชนั้นทำการกุศลบุญจึงมีแก่ผู้ให้ผู้ถวายผู้อุทิศ หรือชาวนาผู้ปลูกพืชนั้นแบ่งปันแก่เปรตและญาติทั้งหลายผู้ให้ผู้ถวายนั้นย่อมรุ่งเรืองเจริญ ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ส่วนเปรตผู้ได้รับผลบุญนั้นแล้วย่อมพ้นจากสภาพความเป็นเปรตด้วยการยินดีในบุญที่ญาติอุทิศให้ ตัวอย่างเช่น เปรตผู้เป็นญาติของพระเจ้าพิมพิสารเป็นต้น ดัง ทรงได้แสดงเล่าเรื่องต่อไปว่า ครั้งเมื่อพระราชาพิมพิสารและบริวารได้ทรงสดับพระสัจธรรมที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงโปรดจนบรรลุพระโสดาบัน พร้อมหมู่ชนและบริวารเป็นอันมาก องค์ราชาพิมพิสารทรงมีจิตศรัทธา ทรงถวายอุทยานเวรุวันพร้อมสร้างเป็นวัด เพื่อให้พระผู้มีพระภาคและภิกษุสงฆ์สาวกได้อาศัยเจริญสมณธรรม การต่อมาคืนวันหนึ่ง องค์ราชาพิมพิสารขณะที่ทรงกำลังบรรทม พลันทรงได้ยินเสียงร้องโหยหวนอันน่ากลัวปรากฏขึ้นภายในพระราชวัง เช้าขึ้นเนี่ยพระราชาพิมพิสารจึงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค แล้วก็ทรงกราบทูลถามถึงเสียงที่มา ว่าเป็นเสียงอะไรทำไมถึงได้โหยหวนน่าสะพรึงกลัวเช่นนั้น องค์สมเด็จพระบรมสุคตเจ้าจึงทรงมีพุทธฎีกาตรัสว่า ดูก่อนมหาบพิตร ทรงอย่าได้หวาดกลัวสะดุ้งไปเลย เสียงที่ทรงได้ยินนั้นจะไม่เป็นผลร้ายอันใดแก่พระองค์เลย แล้วพระผู้มีพระภาคก็ทรงเล่าเรื่องที่มาของเสียงเหล่านั้นให้แก่พระราชาพิมพิสารได้สดับ